สวัสดีเด้อจ้ามาค่ะมาอัน อันนี้เอ้ยตุ๊กตาเอ็ดเนื้ออันพันเอิญอยู่ดีพันเอิญขาหักบ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ส่วนผสมนะจ๊ะเด้อ ต้องมาปั้นอีกเด้อค่ะปั้นเป็นลูกกลมๆลูกบอ อันนี้ก็ มิกพันก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็มีเนื้อย่างมันครึ่งกิโลย่างอันบ่มันครึ่งกิโล มีหัวหอม กระเทียมเนาะค่ะเนาะพริกไทย มุสตาร์ดเด้อค่ะเด้อที่เอ่ยใส่นี่ แล้วก็ไข่สองลูกแล้วก็อัน ใส่อันบิสกิตไปสองอันค่ะสองแผ่นเพื่อมันได้จับกันเนาะค่ะเนาะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะเด้อปรุงรสตามชอบใจค่ะแล้วก็ มาปั้นเป็นลูกกลมๆกับลูกน้อยลูกใหญ่ก็ตามมันอัธยาศัยเด้อจ้ะเด้อค่ะ เอ้ยก็คนให้มันเข้ากันก่อนทิ้งไว้สักครึ่งจักหน่อยค่ะมันสิเป็นเหนียวๆเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เว้านะอัดคลิปสั้นเป็นคลิปยาวเลยเนี่ยเอาก็ปล่อยยาวเลยนะคะเนาะ นี่ค่ะ มีหอมหัวใหญ่แล้วก็มีแตงส้มเนาะค่ะเนาะแตงเปรี้ยว มันก็คือทำให้รสชาติดีนะคะ แซ่บ แล้วก็ถ้าเวลาเราทอดก็เอ็ดไฟประมาณนั้นกลางๆก็อย่าอย่าเอ็ดไฟแห้งหลาย แล้วก็พลิกไปพลิกมาเนาะค่ะเนาะพยายามคนเพิ่นว่างั้นเถอะปะ นี่ค่ะ เนื้อหมูนะจ๊ะเนื้อนี่นะ เนื้อหมูอย่างอันมันกับอย่างบ่มันค่ะครึ่งนึง
En sommige mensen kun je niet, niet controleren, sommige mensen kun je niet, sommige mensen kun je niet
เนื้อหมูเนื้อเนื้อวัว
in de, in de gaten houden.
ก็ทำได้ ทั้งคู่ค่ะ
Maar er zijn wel bepaalde mensen of posities
พันเอิญอยู่นี่พันเอิญบ่ค่ะฮะ
verantwoordelijkheid, denk ik.
อ่ะเอ้ยเว้าผิดเนี่ยค่ะเอ้ยเอาเนื้อวัวเด้
En ik denk genoemd.
อันเบิ่งแม่ก็ลืมเด้อค่ะเบิ่งแม่โทษหลายๆเนื้อวัวเนาะค่ะเนาะ
That's it. Dankjewel.
เนื้อหมูมันสิออกเป็นขาวๆต้องเว้าให้ดีเนาะค่ะเนาะท่านนะอันอันนั้นก็ขอโทษหลายๆนี่จ้ะเด้อ แต่ก็หลงแบบนี้ล่ะค่ะ เนื้อวัวย่างมันกับย่างบ่มันเนี่ยอย่างละครึ่งกิโลนะจ๊ะเด้อ นี่ค่ะคนแล้วก็บางทีมันก็ใช้มือขยำขยำค่ะอันแบบแม่บ้านแล้วก็ขยำเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากเสื้อถุงมือก็ใส่ว่างั้นเถอะปะ ผู้ใดบ่เสื้อก็ล้างมือสะอาดสะอาดแล้วก็ ขยำเพิ่นค่ะ อันนี้การหมักเนื้อขาหักบ่เนาะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้นอยู่นี่ มันก็มีหลายสูตรเด้อค่ะ สูตรดั้งเดิมก็ มีการเสิร์ฟขนมปังเนาะค่ะเนาะแล้วแต่มันหลายสูตรเยอะแยะค่ะอันเครื่องหอมเครื่องอันเทศ แล้วแต่เฮาน่ะอัน แม่บ้านที่เพิ่นทำเพิ่นน่ะใส่ไปเลยซินี่ค่ะ อันนี้สูตรเอ้ยตุ๊กตาก็มีอันหอมหัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ ผงกระเทียม เนื้อมันกับเนื้ออย่างบ่มันอย่างละครึ่งโหลไข่สองลูกนะคะเจ้าแล้วก็มีอันนี่นะคะ อันพันเอิญบสกิตเนาะค่ะหรือว่าน่ะใช้ขนมปังอันขาวหรือว่าขนมปังอันสีน้ำตาลก็ได้เด้อจ้ะเด้อแล้วแต่อันแล้วแต่แม่บ้านนะจ้ะแล้วก็เอามาผสมกันเนาะค่ะเนาะบางคนมันก็ถ้าบสกิตมันสิเป็นแห้งๆถ้าขนมปังมันที่เอ้ยสิเอาไปถ้าเอ้ยใช้ขนมปังเอ้ยสิเอาไปอันอบเซออันตู้อบก่อนค่ะแล้วก็มาขยำให้มันเป็นอันฝุ่นๆแล้วก็โรยลงมันจังอันเวลาเราปั้นเป็นก้อนมันจังจับกันเนาะค่ะเนาะมันจังจับตัวกันแล้วก็เกลือพริกไทยเนาะค่ะเนาะตามสูตรที่ว่าชอบนะคะเนาะแล้วก็มัสตาร์ดค่ะเอ้ยเซินแล้วก็ทอดไว้ไฟปานกลางอันนี้คนพันใดอันมักกันเข้าที่จะน้อยก่อนค่ะแล้วก็ทิมไว้จักสิบฮอดสิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันเนาะค่ะเนาะใส่เนยกระทะปานกลางถ้าว่าน้ำมันละลายเป็นฟองสีอันน้ำตาลแล้วก็ลงเลยละค่ะก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็ค่อยๆลงแล้วก็พลิกพันไปพันมาก็จากนั้นมาถ้าว่าสีพันงามแล้วก็ผ่อนไฟลงเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอ็ดไฟอ่อนๆสักประมาณสิบห้านาทีค่ะแล้วก็ใส่อันน้ำไปนิดนึงถ้าผู้เหลือนะกินอันชือเนาะค่ะเนาะหรือว่าอันเวลากินกับมันฝรั่งเสียค่ะเอาเอาชือราดอันนี้ก็เอ้ยก็นี่ค่ะมันเป็นสูตรเหือนเอ้ยอันนี้ก็แล้วแต่สูตรแม่บ้านเผื่อมันนะจ๊ะเด้อหอมหอมเลยค่ะนี่นี่ได้ที่อยู่ค่ะนี่เหนียวอยู่ความเหนียวมีเยอะอยู่ปั้นง่ายค่ะแต่เอ้ยสิทิมไว้สิบนาทีแล้วเอ้ยจังไปอันทอดเพื่อมันได้อันเข้าเนื้อกันก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ว่าน่ะเป็นคลิปสั้นก็เป็นคลิปยาวไปเลยก็ทำแบบยาวไปเลยนะจ๊ะเด้ออ่ะแล้วค่อยมาเจอกันอีกทีค่ะอันนี้ก็ทำเนื้อมีทบอลหรือข้าวฮักบอลเนาะจ๊ะเนาะพอกันคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีค่ะ